สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ กลับมาพบกับ Nanathaifood อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนานาจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำอะไรนะคะ แล้วก็ มาดูว่านะคะมีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะคะนานาก็หายไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็คิดถึงเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมาดูกันเลยนะคะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาว่านานานะคะจะพาเพื่อนๆทำอะไร เนื้อวัวนะคะ นานาว่าจะทำลูกชิ้นเนื้อวัวนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ โดยไม่ต้องไปซื้อนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่ามันปลอดภัยและก็สะอาดแน่นอนนะคะ ที่เราทำเองนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ขออนุญาตใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เพราะว่า จะต้องคลุกเนื้อนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เอาเนื้อนะคะนานาแช่เย็นนะคะ เย็นจัดนะคะ ใส่ลงไปเลย เนื้อวัว1กิโลนะคะโอเคค่ะ ใส่เนื้อ1กิโลนะคะ นานาใส่ผงกระเทียมนะคะ1ช้อนชานะคะเทลงไปเลยค่ะ อันนี้พริกไทยค่ะ นานาใช้2อย่างนะคะพริกไทยขาวกับพริกไทยดำนะคะ พริกไทยเดี๋ยวประมาณสัก2ช้อนชานะคะแล้วก็ พริกไทยดำแบบว่าช่วยความเผ็ดแล้วก็ เวลาเคี้ยวจะแบบ รับรู้ได้ถึงความรู้สึกนะคะว่ามันมีพริกไทยนิดๆนะคะแล้วก็เกลือค่ะ เกลือก็ใส่ลงไปค่ะ1ช้อนชานะคะ ซอสประมาณ2ช้อนค่ะ2ช้อนชา น้ำมันหอยใส่ไปเลยค่ะ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ1ช้อนชาค่ะ อันนี้เบกกิ้งโซดานะคะ ใส่ไปเลยค่ะ นานาใส่ลงไป 1 ซองนะคะ ก็ 15 กรัมนะคะ ต่อ เนื้อวัว 1 กิโลนะคะ เนื้อวัวนานาแนะนำนะคะว่าให้เลือกเนื้อวัวที่เป็นเนื้ออย่างเดียวนะคะ แบบว่าไม่ต้องมีแบบเอ็นมีมันนะคะ ก็ เลือกที่เป็นส่วนที่เป็นเนื้อนะคะ แล้วก็ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นานานวดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนานานะคะจะเอาเนื้อนะคะที่นานา นวดแล้วนะคะ ไปเก็บในช่องฟรีซนะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ คือถ้าในความที่ว่าเนื้อมันเย็นเนี่ยนะคะ มันจะทำให้แบบว่าลูกชิ้นของเรานะคะ มันจะแบบเด้งแล้วก็นุ่มนะคะ อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าไม่มีเครื่อง ตีนะคะ หรือว่าไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ก็สามารถใช้มือนะคะ นวดได้นะคะ ก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ นวดให้แบบว่าให้เนื้อมันแบบว่าค่อนข้างจะเนียนนะคะ แล้วเราก็เอาเข้าไป ฟรีซไว้ในช่อง พอเราหมักไปได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลทรายประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าช้อนนานามันเล็กนะคะ แล้วก็นวดต่อค่ะ ค่ะในขณะที่นวดนะคะ นวดไปได้สักพักนะคะ นานาก็จะต้องเอาเนื้อที่นวดแล้วนะคะ เข้าไปฟรีซประมาณ 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เนื้อที่นานา หมักไว้นะคะ ได้ที่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมานวดต่อกันนะคะ นวดรอบนี้นะคะ นานาจะใส่น้ำแข็งลงไปด้วยนะคะ ให้แบบว่าเนื้อเขาเด้งๆนะคะ นวดไปเลย เดี๋ยวจะมีคนสงสัยว่าทำไมใส่ถุงมือสีดำ คือนานาเป็นคนแพ้กลิ่นถุงมือสีขาวนะคะ มันจะมีกลิ่นเหมือนยาหรือมันเป็นแป้งที่มันอยู่ในถุงมือสีขาวๆ อันนี้มันไม่มีกลิ่นนะคะ นานาเลือกถุงมือ ที่ไม่มีกลิ่นนะคะ มันก็เลย เป็นสีดำนะคะ เนี่ยพอเราแบบ แช่หมักไว้แล้วใช่ไหมคะ มันจะมีความเด้งๆนะคะเนี่ยค่ะ เนื้อมันก็จะแบบเนียนๆอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยเวลาเราปั้นมันก็จะ เห็นไหมคะ มันก็จะจับกันเป็นก้อนนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่แบบสำหรับ บ้านๆเลยนะคะ แบบว่าใครที่แบบอยู่บ้านนะคะ หรือว่าอยู่แม้กระทั่งแบบว่า นักเรียนที่อยู่หอเงี้ยก็ทำทานได้นะ เพราะว่าไม่ต้องใช้เครื่องปั่นนะคะ เพราะว่า อันนี้นานาแนะนำวิธีทำแบบง่ายๆ ที่แบบว่าใช้มือทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีเครื่องปั่น ไม่ต้องมีเครื่องตีอะไรนะคะ แต่ว่ามันต้องใช้แรงของเรานิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ความเย็นของเนื้อนะคะ จะต้องได้นะคะ เวลาที่เรานวดนะคะ เนื้อจะต้องเย็นตลอดนะคะ เพราะว่ายิ่งเย็นนะคะ มันก็จะยิ่งทำให้เนื้อเรานะคะ มีความเด้งมากขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะจับกันเป็นก้อนได้ดีกว่า เหนื่อยนิดนึงนะคะ นวดไปสักพัก แต่ถ้าใครแบบว่าขี้เกียจนะคะ ก็ใช้เครื่องปั่นได้นะคะ นะคะของนานานะคะ ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวนานาจะ มา ลวกทำลูกชิ้นนะคะ แล้วก็จะต้มน้ำนะคะให้แบบว่าเดือดนะคะ แล้วพอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะหรี่ไฟลงนะคะ ให้มันเป็นเหมือนน้ำร้อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอะค่ะปล่อยให้น้ำเดือดแล้วเราหยอดลูกชิ้นลงไปนะคะ ลูกชิ้นมันก็จะเนื้อข้างในมันก็จะเป็นแบบเป็นฟองอากาศเนื้อมันจะไม่ค่อยแน่นนะคะ เราก็เลยจะต้องแบบว่า ให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดเสร็จเราก็ลดอุณหภูมิของ ไฟลงนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนานาจะ บีบให้ดูค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำของนานานะคะ ก็จะเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะคะ นานาก็มีช้อนนะคะ แล้วก็แก้วใส่น้ำนะคะ เวลาเราบีบตัวลูกชิ้นนะคะ แล้วเราใช้ช้อนปาดนะคะ เนื้อลูกชิ้นจะได้ไม่ติดที่ช้อนนะคะ แล้วก็จะจุ่มน้ำ มันจะได้แบบว่าตัดออกได้ง่ายๆนะคะ พอเริ่มแบบมีฟองอากาศขึ้น เราก็จะลดอุณหภูมิลงให้เป็นแค่แบบน้ำร้อน แล้วก็จะกำอย่างนี้นะคะ นี่ ค่ะ นวดไปด้วยนะคะ ให้เขาแบบแน่นๆนะคะ เนี่ยเนื้อมันก็จะเนียนเนี่ยค่ะ ชอบแบบลูกใหญ่ลูกเล็กนะคะ ก็แล้วแต่เราเลยค่ะ เราชอบแบบไหนนะคะ นี่พอเรา ได้ลูกที่ขนาดที่เราต้องการแล้วเราก็ปาดหย่อนลงไปเลยค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า ลูกชิ้นสุกหรือยังนะคะ พอถ้าเขาสุกอะค่ะ เขาก็จะลอยขึ้นมาจากน้ำนะคะ สังเกตได้ไม่ยากค่ะ สวยมากไม่สวยมากก็ อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าอันนี้ <laughs> นานาก็ ทำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้ ใช้เครื่องบีบนะคะ หรือว่าถ้าแบบว่าเราอยากให้มันแบบเสมอกันใช้พิมพ์บีบก็ได้นะคะ ตักใส่ถุงพลาสติกอะค่ะ แล้วมันจะมีหัวพิมพ์เหมือนเราทำ ครีม แต่งหน้าขนมเค้กอะนะคะ อย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ปั้นไปค่ะ ปั้นไปค่ะ ปั้นขนาดตามที่เราชอบนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่แล้วแต่ แต่ว่านานาชอบลูกใหญ่ๆ <laughs> ตอนนี้ลูกชิ้นของนานาก็ลอยแล้วนะคะ นานาก็จะตักขึ้นน็อกน้ำเย็นนะคะ อันนี้เป็นน้ำเย็น นี่ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากค่ะ เห็นไหมคะ อร่อยค่ะ มาดูว่า เด้งหรือเปล่านะคะ เด้งอยู่นะคะ แต่สูตรนี้นะคะ ลูกชิ้นของนานาไม่ได้ใส่แป้งนะคะ เหมือนคนอื่นทำนะคะ เพราะว่าเป็นแบบโฮมเมด แต่ถ้าแบบว่า อยากทำให้แบบเป็นเหมือน ลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็ใส่แป้งมันเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็เพิ่มแค่ส่วนผสมก็คือเพิ่มแค่แป้งมันเข้าไปแค่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าทุกอย่างทำเหมือนกันหมดเลยนะคะ แต่ว่าสูตรของนานา นานาไม่ใส่แป้งนะคะ นานาไม่ค่อยชอบ นานาชอบแบบ เนื้อล้วนๆ มีความเป็นเนื้อล้วนๆ อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เด้งเหมือนกันกับลูกชิ้นนั่นแหละค่ะ แต่ว่า ถ้าคนแบบว่าชอบแป้งมันก็จะแบบนะมันก็ เนียนเหมือนกับลูกชิ้นนะคะเนื้อนะคะ แต่มันจะไม่ได้มีความแบบ หยุ่นๆมากเหมือนกับเราใส่แป้งนะคะ แต่ว่าเป็นรสชาติของลูกชิ้นเนื้อเลยค่ะ รับรองว่าทำแล้วจะถูกใจนะคะ ยิ่งเอาไปย่างนะคะ อร่อยมากค่ะ หรือว่าเอาไปทอดนะคะ วันนี้นะคะนานาก็ ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ นานาก็มาสาธิตการทำ ลูกชิ้นนะคะ แบบ ทำเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งเครื่องปั่นนะคะ ใช้แค่มือของเรานะคะ แล้วก็ อย่าลืมว่าเคล็ดลับนะคะ เนื้อจะต้องมีความเย็นตลอดนะคะ แล้วก็ ก่อนที่เราจะเอามาหยอดลูกชิ้นนะคะ เราก็ใส่น้ำแข็งแล้วเราก็นวดก่อนนะคะ ให้แบบว่าเขาเซ็ตตัวสักพักหนึ่งนะคะ ในขณะที่เรารอน้ำเดือดนะคะ แล้วพอ น้ำเดือดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีฟองอากาศขึ้นมาแบบปุดๆนะคะ เราก็ลดอุณหภูมิของเตาลงนะคะ หรือว่าหรี่ไฟลงให้เป็น ไฟกลางนะคะ ให้น้ำมีความนิ่งนะคะ เป็นเหมือนน้ำร้อนนะคะ แล้วเราก็หยอดลูกชิ้นลงไป แล้วรอให้ลูกชิ้นเขาฟูขึ้นมาเองนะคะ นั่นถือว่าสุกแล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Nanathaifood นะคะ ก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ แล้วก็สูตรทำอาหารง่ายๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ แล้ว คลิปหน้ามาพบกันใหม่นะคะ ว่านานานะคะจะสอนเพื่อนๆนะคะ หรือว่าแนะนำเพื่อนๆทำอาหารอะไรอีกนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ
ค่ะ คลิปของนานาจบไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้นานานะคะ ทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ ทั้งที่ชอบและไม่ชอบนะคะ ถ้าชอบก็ดูต่อ ถ้าไม่ชอบก็กดผ่านนะคะ ฝากด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย